สวัสดีครับ มื้อนี้มาตั้ง preset เบื้องต้นนะครับ กับ Driver Rack PA2 นะครับ อันนี้ตั้งให้นะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ การตั้ง Driver Rack PA2 นะครับ ในระบบ 2 ทางนะครับ กลางแหลม 12 นิ้วนะครับ แหลมหัวจรวดนะครับ แล้วก็ซับเบสตู้ 18 นิ้วนะครับอ่ะมาเบิ่งกันเลยนะครับ ตัวนี้บ่มีสวิตช์ปิดเปิดเปิดปิดเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่มีสวิตช์เสียบปลั๊กติดเลยนะครับอ่ะมาเบิ่งนะครับ ตัวแรกนะครับ มันสิขึ้นหน้าต่างมาแบบนี้นะครับหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันยังเป็นระบบ 3 ทางอยู่นะครับเราต้องเฮ็ดให้มันเป็นระบบ 2 ทางก่อนนะครับ โดยกดคำว่า preset recall นะครับนี่ตัวแรกนะครับ ไล่จากข้างบนมาตัวแรกเลย มันนี่มี 3 ตัวนะครับ ตัวแรกเลย recall นะครับปั๊บเข้ามา มันสิมีเปลี่ยนหน้าต่างนะครับอ่ะเอาไหมครับ recall ปั๊บเปลี่ยนหน้าต่าง แล้วเรามาหมุน volume ใหญ่ๆนี่นะครับหมุนขึ้นหมุนลงครับพี่น้องเห็น tab bar ตัวนี้ป่ะครับนี่มันสิหมุนขึ้นหมุนไปทางซ้ายมันสิขยับขึ้นหมุนไปทางขวามันสิขยับลงนะครับผมเราก็มาเลือกเบิ่งเราอยากได้อันนี้สิตั้งเป็น 2 ทางนะครับนี่สองทางโปรแกรมที่ 3 ST 2 V ST Sub นะครับคันพี่น้องอยากได้ 3 ทางก็ขยับลงนะครับ หมุนไปทางขวานะครับ ขยับลง มันก็จะเป็น 3 ทางในโปรแกรมที่ 7 7 8 9 10 นะครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้สิมีอยู่ 99 มี100โปรแกรมนะครับ อันอื่นเราบ่ต้องสนใจครับเรามาเบิ่งแค่ระบบ 2 ทางนะครับ tab bar ตัวนี้โปรแกรมที่ 3 นะครับ กดเข้าไปนี่ กดนะครับปั๊บนะมันจะ config แป๊บหนึ่งครับ รอมัน run โปรแกรมก่อน ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับผม อ่ะ มาแล้วนี่ครับ โปรแกรมที่ 3คำอธิบาย ST Stereo นะครับ dot 2 way 2 ก็คือ 2 ทางเขาคำว่า way คือทางนะครับ 2 ก็คือ 2 way นะครับ โปรแกรมที่ 3 ตอนนี้คำอธิบาย L กับ R นะครับ อันนี้เอาplug input บ่ต้องไปสนใจนะครับผม เมื่อมาแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างมาแบบนี้แล้ว มากดที่คำว่า x over นะครับ x over กดลงไปนะครับ เพื่อเข้าสิตัดความถี่นะครับ ตัดเข้าไปปั๊บนะมาแล้วครับบัดนี้ ตัวนี้นะครับ อันบน tab bar ข้างบนนะครับ จะเป็น High Band Menu ข้างล่างจะเป็น Low Band Menu ผมเริ่มตัด sub ก่อนนะครับผมตัดให้ลูกค้าประมาณ105นะครับ105ปั๊บแล้วก็ ค่าความชัน 24 นะครับผมค่าความชันอยู่ที่ 24 นะครับ อันนี้ก็คือเบื้องต้นเลยนะครับ ผมเฮ็ดเบื้องต้นซื่อๆนะครับคันพี่น้องอยากเอาไปประยุกต์ใช้กับตู้เจ้าของก็ได้นะครับ เปิดไปนำฟังไปนำนะครับ อันนี้เป็นแค่การตั้งค่าเบื้องต้นซื่อๆนะครับ พี่น้องอยากเอาไปใช้อยากเอาไปเฮ็ดนะครับ อยากไปแต่งใส่ตู้เจ้าของก็เฮ็ดตามวิธีผมได้เลยนะครับเฮาก็ฟังไปนำเฮาก็หมุนไปนำครับพี่น้องครับบ่มีสูตรตายตัวนะครับผม ตอนนี้เฮาได้ sub bass แล้วครับนี่มันสิเป็นตัว tap หนาๆนี่ครับนี่ tap หนาๆ sub bass ตัดที่ 105 นะครับ แล้วก็ high ก็คือกลางแหลมเฮาล่ะ ตัวนี้ผมสิตัดอยู่ 125 เฮิรตซ์นะครับ ตัดความถี่ 125 อ่ะนี่ประมาณนี้ ค่าความชันเอาซ้ำกันครับ 24 ปั๊บนะได้แล้วครับได้แล้วเห็นบ่ครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันครับผม มันก็จะมีนี่ ความถี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ค่าความชัน อันนี้ก็จะเป็น gain นะครับ gain นี่ tap bar นะครับ gain ผมตั้งไว้ที่ 0 dB นะครับ ตั้งไว้ที่ 0 dB นะครับบ่ต้อง boost บ่ต้อง cut นะครับผม ให้มันเป็นธรรมชาติของเขาไปเลย นะครับอ่ะตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนะเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าเรียบร้อยอยู่แต่พอดังบัดนี้ มันสิมีปุ่มหนึ่งครับ นี่เอ้ยบนปุ่มหนึ่งมีนำกันหกปุ่มนะครับ เป็นหยังไฟจะสีเขียวจังขึ้นนะครับ1 2 3 4 5 6มีหกอัน จังเว้นช่องกลางไว้ นะครับ อันนี้คือสัญญาณ output นี่คือเฮาเลือกเล่นสองทางนะครับสองทางก็คือ sub bass แล้วก็กลางแหลม นะครับ อันนี้ออกนำกันเฮาก็กด on เข้าไปครับปั๊บปั๊บกดสีแดงออกปั๊บดังแล้วครับบัดนี้ อันนี้จะเป็น gain สัญญาณ input นะครับ อันนี้สัญญาณเข้า อันนี้สัญญาณออก นะครับ มันจะมี L กับ R left ซ้าย right ขวา มันจะเป็นซ้ายกับขวา นะครับบ่สง บ่งงนะครับพี่น้องครับ L กับ R นะครับนี่ อันนี้ L กับ R L กับ R อันนี้จะเป็นเบสอันนี้เป็นกลาง อันนี้เป็นแหลม ในกรณีที่เขาเล่น3ทางนะครับ แต่ตอนนี้ผมคือตัดไปนะครับเป็น 2 ทาง เบส แล้วก็กลางบวกแหลม ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ นี่ พี่น้องก็สามารถเอาวิธีนี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้กับตู้เจ้าของได้เลยนะครับ พี่น้องสนใจนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร 0650945779 นะครับขออภัยบ่ได้ไล่เบอร์โทรตั้งแต่ที่แรกนะครับเอามาเบิ่งข้างหลังครับบัดนี้ นี่ เบิ่งข้างหลังครับ ตัวนี้นะครับสามารถเสียบเราเตอร์ Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเข้าได้นะครับ มีพอร์ต USB นะครับ แล้วก็มีพอร์ตเสียบสายแลน นะครับ แล้วก็ภาค Input มาจากมิกเซอร์นะครับ มีคู่นี่นะครับ left ซ้าย right ขวาเหมือนเดิม นะครับ นี่ มาจากมิกเซอร์นะครับ ฝั่งนี้ ด้านหลังนะครับ มันจะมีอยู่6 channel ย้อนกลับไปเบิ้ง หน้าจอไอไปเบิ้งไฟเมื่อกี้ครับ ไปเบิ้งไฟเมื่อกี้มีหกเสา <laughs> หกแถวนะครับ มันจะเป็น อันนี้จะเป็น sub bass นี่กลาง อันนี้แหลม ในกรณีเขาเล่นสองทาง นะครับ อันนี้ คู่นี้เป็น sub bass นะครับ คู่นี้เป็นกลาง คู่นี้เป็นแหลมนะครับ มันจะเขียนไว้เลยนะครับนี่ output ภาค output นี่ครับตามเส้นขาวมานี่ปั๊บ low mid high นะครับคันเฮาเล่นสองทางในกรณีนี่เฮาเสียบแต่ low แล้วก็ high ส่ำนี้ก็พอครับนี่คือในกรณีเล่นสองทาง แต่คันสามทางเสียบไปเลยครับ6เส้น มันจะมีคู่ไผคู่มันนะครับ L กับ R นะครับ อันนี้ก็คือด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับเล่นสองทางไฟสีเขียวขึ้นแค่4ตัวบ่ต้องสงสัยนะครับ เพราะว่าเขาเล่นสองทางนั่นเองนะครับผมอ่ะกสิประมาณนี้นะครับ พี่น้องอยากได้ก็สนจิตสนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ 0650945779 นะครับคันเว้าเร็วไปนะครับจังไดพี่น้องก็ กอคลิปเข้าไปเบิ่งเด้อนะครับย้อนคลิปก็ไปเบิ่งได้นะครับ เดี๋ยวคันผมเว้ายืดเว้ายาวมันสิเสียเวลานะครับ เวลาก็สิโดนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เสียบ RTA ได้นะครับนี่ RTA Mic Input นะครับ เสียบจูนได้นะครับผมอ่ะเบื้องต้นก็สิประมาณนี้นะครับคันพี่น้องอยากได้นะครับ ไปใส่ เครื่องเสียงเจ้าของโทรมาได้เลยนะครับ 0650945779 ถามว่าอนาล็อกกับดิจิตอล ต่างกันบ่ผมก็ว่ามันก็ต่างนะครับ เพราะว่า ดิจิตอล เพิ่นก็ รายละเอียด เพิ่นสิดีกว่านะครับคือยังตัวเลขนี่คือยังตัดคอร์ดนี่นะครับ อนาล็อกบ่สามารถมองเห็นเป็นภาพแบบนี้ได้นะครับ มีแต่ดิจิตอลเท่านั้นนะครับ พี่น้องเอาไปเฮ็ดก็ได้นะครับเฮ็ดตามผมหมุนไปนำนะครับเฮ็ดไปนำฟังไปนำนะครับ มันก็จะได้จุดลงตัวนะครับ หูที่ดีก็คือหูตัวเองนะครับ หูเจ้าของนี่แหละ <laughs> นะครับผมอยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ